หรือว่าเราเหยียบเข้าไปอีกนิดนึงวะหนึ่งสอง อีกนิดนึงหนึ่งสอง อีกนิดนึงหนึ่งสอง
พอแล้วเหี้ยจะ react แล้วนะ
พอ
โอเค มา
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
We wish we a Merry Christmas.
You Merry Christmas
We wish we a Merry Christmas.
You a Merry Christmas
We wish we a Merry Christmas and a Happy New Year.
You a Merry Christmas and a Happy New Year
We wish we a Merry
You
มึงจะตบจังหวะ
Christmas.
ไหนวะเนี่ยกูตบช่วยมึงไม่ได้
We wish we a Christmas. We wish we a Merry Christmas and a Happy New Year.
เ
ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
ขอบคุณมาก
ยังไงฝาก
เลย
ับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอ้
เละเทะจริงๆสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ Kacha Brothers ครับผม
เย่
อ๋อวันนี้มาแบบใหม่
แบบแบบใหม่
ไม่ไม่ไม่
ใครยิงใครยิงไม่ใหม่หรอกใครยิงอ่ะถ้าทุกคนดูคลิปแล้วก็เราแค่หันเก้าอี้มาแค่นั้นเอง
ยังไงวะ
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งแล้วฉากใหม่เราใช้ได้หมดนะครับผมโอเคคลิปวันนี้นะครับผม
เออ ครับผม
อืม
เนื่องด้วยวัน
Christmas
อ่า
Christmas
Christmas อะไรดีอ่ะ
มึงลากเสียงทำไม
คิดอยู่
มึงลากเสียงมึงคิดไม่ออกอ๋อ
อ่า
คืออ๋อคือคิดไม่ออกทุก Christmas ก็ Brothers ก็จะมีกิจกรรมทำกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็ปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เราจะเขาเรียกว่าหยิบเอากิจกรรมที่เราเคยทำตอนนู้น
อืม
อืม
เลยตอนแบบน่าจะเป็น Christmas แรกเลยไหมที่เราทำที่เราทำคลิปใช่ไหม
ใช่
เป็น Christmas แรกเลยเราเอากลับมาทำอีกรอบหนึ่ง
อืม
อ่าครับผมอือหือ
ครับผม นั่นก็คือเขาเรียกว่า เทศกาลนี้เป็นเทศกาลแห่งการให้ปะไม่รู้อะ
แห่งการแลก
อืมแลก
แห่งการแลกเหรอ
มาเดี๋ยวแลกเลย
มาดิคนละหมัดปะล่ะไอ้
เฮ้ย
ไม่โซ
เหี้ย
ไม่ได้แลกแบบนั้น
ได้ไหมเนี่ย อ๋อนะครับผมมันเป็นเทศเฮ้ยมันเป็นเทศกาลแห่งการแบบส่งมอบสิ่งดีๆให้กัน
อ่าเทศกาลแห่งความสุข
อ่านะครับผมซึ่งวันนี้ครับชาว
อ่า
Brothers ของเรานะครับผมก็ได้จัดกิจกรรมมาแต่อย่างที่บอกเราอาจจะไม่ได้แลกคนอื่นนะครับแล้ววันนี้เราก็ต้องแลกกัน
ครับ
แลกกันเอง
เอง
Brothers to brothers.
เนี่ยปกติเขาจะมีแบบว่าไอ้นี่ไงสมมติว่าเป็น
ครับ
Christmas อย่างนี้เขาก็จะอ๋อแลกกับทีมงานทีมงานแลกกันอะไรอย่างนี้นะ
อ่า เรามีแค่นี้ครับ
ทีมงานมีกันแค่นี้
มีแค่นี้ครับผม
ครับ
นะฮะ
เราก็ เฮ้ยเดี๋ยว
เราก็ต้องอยู่ต่อไป
อย่าถอนหายใจนะครับผมโอเคนะครับผมยังไงแต่ก่อนไปรับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเราด้วยนะครับผมอ่ะ
ครับผม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนอื่นคงน่าจะพูดเปิดคลิปอะไรกันไปหมดแล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้างแล้วนะกำลังจะมาหาซื้อของให้ Kent กับเฮียนะครับเนื่องในวัน Christmas ที่เราจะเขาเรียกว่าเอาของมาแลกกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ผมก็ยังคิดไม่ออกนะว่าจะซื้ออะไรเพราะว่ารู้สึกว่า พอโตขึ้นเนี่ยเราก็ เหมือนมีเงินก็มีเงินเป็นของแบบหาเงินใช้เองได้แล้วก็อยากได้อะไรก็ซื้อเองไปแล้วนะก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้จะจะซื้ออะไรทั้งสองคนดีนะครับแต่ว่าก็มีคิดไว้บ้างแล้วแหละว่าแบบ อยากซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่จะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ลองเดินดูก่อนเนาะไปดูกัน เนี่ยดูเครื่องนวดที่จะซื้อให้เคน นะครับนี่สเปคดู เห็นไหมมันนวดแบบนวดได้ทุกส่วนเลยดู นะฮะ ไปจ่ายเงินกันเถอะ เนี่ยให้พี่เขาห่อให้นะ เป็นพิธีเพราะเดี๋ยวมันก็แกะเละๆอยู่ดีนะฮะ โอเคทุกคนออกมาแล้วในที่สุดก็ได้แล้วนี่ หลังจากที่ผมเดินหานานมากเลยนะหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งไม่รู้จริงๆว่าจะซื้ออะไรให้แต่ว่า คิดว่าน่าจะได้ใช้แล้วกันนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเห็นแล้วจะเป็นยังไงนะครับส่วนของเฮีย ผมได้บุ๊กไปแล้วนะครับก็คือจองวันไปให้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าเผื่อไม่ว่างไงเดี๋ยวผมว่าน่าจะพอพอดีสอบถามเขามาแล้วน่าจะเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือบุ๊กให้ไปออนเซ็นเลยแล้วก็ไปนวดนะฮะช่วงนี้แบบรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ช่วงพักผ่อนของเฮียก็เลยอ่ะรู้สึกว่ามันชอบออนเซ็นอยู่แล้วชอบแช่น้ำเราก็เลย จองเป็นแพ็กเกจให้มันไปเลยดีกว่านะครับยังไงก็ได้ใช้แน่นอนอะไรอย่างนี้เครื่องนวดนี่ผมว่ายังไงก็ได้ใช้นะฮะไม่เค้นก็พิตี้แหละต้องได้ใช้แหละนะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่าสองคนนั้นจะ react เป็นยังไงบ้างตอนที่รับของขวัญกันนะไป
โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกคนอื่นนะคลิปคนอื่นอาจจะไปซื้อของแล้ว วันนี้คลิปตอนนี้คลิปของผมบ้างนะครับ ที่มาซื้อของ Christmas ให้เฮียกับคิวนะครับ ผมอะคิดอยู่ว่าจะเอากวนดีไหมวะ หรือจะเอาดีเพราะว่าปีที่แล้วอย่างที่คนดูคลิปก็มันก็ดีเนาะแต่รอบนี้ผมก็เลยว่าเอ๊ะไหนๆน้องคิวก็จะไปเรียนนะเฮียก็จะช่วงนี้เฮียก็มีงานอดิเรกนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเลือกสิ่งที่เขาได้ใช้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเอาเฮียก่อน ผมอะ ช่วงนี้เฮียแม่งชวนผมแม่งจะพาผมเข้าสู่โลก Game of Thrones House of the Dragon ผมก็เลยว่าถ้าเกิดมึงชอบขนาดนี้ เฮียมันมีเล่มหนึ่งจุดหนึ่งแล้วมันเอามาให้ผมว่าเอ้ยเอาไปอ่านดีสนุก แต่ตอนเนี้ย มันขาดอยู่อันนึงก็คือนี่ครับ เล่มหนึ่งจุดสอง ฉะนั้นน่ะ เล่มนี้แหละผมจะซื้อให้เฮีย เพราะว่าช่วงนี้มันบ้ามากทุกวันนี้มันจะมีเก้าอี้ Game of Thrones อยู่ในบ้านแล้วนะก็เลยจัดไปครับหนังสือ Game of Thrones เฮียมันน่าจะอ่านแล้วเพราะมันอ่านจบแล้วเล่มหนึ่งนะครับ นี่ส่วนของน้องคิวเนี่ย น้องคิวช่วงเนี้ย ผมว่ารู้สึกว่า น้องคิวอ่ะเป็นมีหัวทางด้านศิลป์มากขึ้นเสพงาน art มากขึ้น ฉะนั้นอ่ะมันเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ ผมจะซื้องาน art ให้แต่ไม่ใช่งาน art นะแบบนี้ผมจะไปทำให้ ก็คือซื้อมาเดี๋ยวผมจะมาระบายสีแล้วทำให้ คือให้น้องเอาไว้ตกแต่งคอนโดตกแต่งห้องนะครับผมว่าน่าจะเหมาะทุกคนน่าจะชอบกันเนาะที่ของคิว คิวบอกชอบงานศิลป์ใช่ไหมอันนี้ครับจะเป็นเหมือนแบบเป็นกระดานแล้วก็มีวาดมีเหมือนระบายสี แต่ผมจะบอกคิว ผมจะไปหลอกคิวว่าผมมาวาดเองแบบคิดลายนี้เอง ซึ่งคดีมันเป็นอย่างนี้ทุกคน มันเป็นแบบ number บอกอยู่แล้วก็วาดตามเขา แล้วหยอกดูนะครับ เราจะกลับไปทำกันนะพี่น้อง โอเคนะครับไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไงครับ
จากที่ดูนะครับคนอื่นเนี่ยออกไปซื้อของกันหมดเลยแล้วผมเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเพราะฉะนั้น ช้อปปิ้งออนไลน์เท่านั้นครับผม วันนี้ได้ช้อปปิ้งออนไลน์กันที่ผมคิดไว้นะผมคิดว่าผมจะซื้อตุ๊กตาอัลปาก้าให้เคน เพราะว่าเคนกับปี้เนี่ยเขาแบบชอบอัลปาก้ากันเห็นเขาไปตั้งเป็นรูปดิสด้วยก็เลยจะซื้อตุ๊กตาตัวน้อยๆที่มันนั่งได้อะ เผื่อให้อาคีได้นั่งครับส่วนของ Kiw เหรอ ชอบฟุตบอลเหมือนกันเนี่ยผมก็จะซื้อเสื้อล้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะช่วงนี้ฟอร์มดีจัด นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปรอดูกันว่าจะเป็นยังไงว่าจะซื้ออะไรมา
Brothers to brothers.
แลกของขวัญกัน
อ่าก็คือผมซื้อให้เคนกับเฮียเฮียซื้อให้เคนกับผมเคนซื้อให้เฮียกับผมอะไรอย่างนี้ถ้าใครงงนะครับ
อ่า นะครับ ครับผมก็จะเป็นเหมือนแบบว่าอย่างที่บอกว่าเราก็เหมือนมอบสิ่งที่ดีกันแหละครับในในช่วงท้ายปีนะครับ
ครับ
ครับผม
ผมมาโอเคมาลุยกัน
เราจะมาโอนได้ออกใช่ไหม
โอตุม
โอ้โห
เออเอาได้ออก
โอ้น้อยอ่ะ
โอ้
Kacha.
อ่าอีกแล้วแล้วกูเป่าชูกับมัน
เหมือนเดิมเลยเหรอ
เอายิงชุบเอายิงชุบอ้าวเปลี่ยนได้ไหม
เจ้า ได้เล่นเหรอ
กูใครคนที่สอง ใครชนะไอคิวคือ
ไม่รู้อ่ะแต่เราเป่าชุบคืออะไร
เอางั้นกูคนที่สองอ่ะ
อ่ะกูคน
Kent.
อ่า
แรกแต่กูชนะกูกูไม่ได้เลือกใช่ไหม
ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือก
อ๋อ โอเค
มึงแค่ได้คนสุดท้ายแค่ได้เตรียมใจแค่นั้นเอง
อ๋อโอเค
Kiw.
นะครับผม
ฮะ
แค่ได้คนสุดท้าย
อ๋อคือเฮียออกเฮียคนแรกอ๋อโอเคโอเค
เป็นคนแรกไง
อันนี้เฮียต้องเอาของขวัญมาให้ใครก่อนใช่ไหม
อ่า อ่าเนี่ย
ไม่ใช่เฮียต้องได้ของขวัญนี่อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่เห็นต้องได้ก่อน
เฮียต้องได้
งั้นเลือกของใครก่อนใช่ไหม
เออเลือกเอาของใครก่อน
อ่า
ของ Kiw มันน่าจะพีคในความคิดเฮีย
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก
เอ้ยอันนั้นเฮียเลือกของเคนก่อนแล้วกัน
อ่าเป็น iPhone สิบห้า
โอ้ยของเฮียสิบสามด้วยนะ
สิบสามด้วยเหรอ อันนี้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 
เคยทำมั้ยเนี่ยคลิปอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนึงผมผมต้องมีการ์ดด้วยนี่
การเคนไว้ไหนในการเฮีย
ไอ้ดูหาอยู่ไงอ่ะอันนี้นี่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 
การกูมันไหม
ของกูมีของกูด้วย อ้าว อ๋อของกูห่อไว้ในนี้แล้ว
อ๋อ
ของกูอ่ะโอ้โหตั้งใจห่อกูเก็บไว้ในนี้แล้ว
เปิดมาไม่มีแล้วมึงหา
ของมึงอันไหนที่ให้เฮีย
อะของกูอยู่ของกูอยู่นู่นก็เอามึงก่อนไงเอามึงก่อนเออค่อยๆหยิบ
เอาเฮีย เฮียเอ้ย
มา
นะครับผมนี่
เดี๋ยวคลิปมันสั้น
หมายถึงว่าช่วงนี้เฮียมีงานอดิเรกทำค่อนข้างเยอะนะครับแต่สิ่งที่ผมเอ๊ะเฮียมันมีสิ่งหนึ่งที่มันสนใจเป็นพิเศษผมก็เลยว่าอ่ะก็เลยมอบชิ้นนี้ไปเดี๋ยวเฮียเปิดดูเองแล้วมีการ์ดด้วยอยู่ในนี้
อ่า เอ้
อ่
ย
อ้าว
า
อ้าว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 
เอา เอาเอา
เป็นคุกกี้
ให้เฮียเดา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 
คุกกี้
ไม่รู้อะเดาไม่ถูกอะ
จากความหนักจากความหนักหนักไหม
จากความหนักเออมันก็หนักอยู่นะ
อิดมอน
เอาเอามาทำอะไร
อิดมอนแบบแผ่นอย่างนี้
แผ่นด้วยงั้นอย่าแกะเลยนะ
แกะเลยครับผม
ขออนุญาตครับ
กูว่ากูกูว่ากูรู้
โชว์ให้กล้องด้วย
ฉีกด้วย เฮ้ย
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 นี่
เนี่ย อะไรอ่ะ
โชว์ให้กล้องโชว์ให้กล้องอ่ะโชว์ไม่รู้
จอร์จอาร์มา
จอร์จอาร์มาตินครับผม
อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้กล้องนี่ จอร์จอาร์มาตินเขาคือเขาเป็นจอร์จแล้วเป็นอาของมาติน
คือใครอ่ะ อ๋อชื่อจอร์จแต่เป็นอาของมาตินบอกกูทำเหี้ยอะไรในเรื่องนี้
ถูกต้อง
กำลังจะมาแล้ว
Fire and Fire and Blood ครับผม
เออกำลังจะ
นั่นคือ
อ๋อก็คือเป็นเป็นไอ้นี่เหรอซีรีส์เห
มาแล้ว
เป็นซีอ่าเป็นเป็นอ่าซีรีส์ครับผม
รอ
House of the Dragon แล้วก็ Game of Thrones น่ะที่เขาเล่าเอาไว้
อ๋อ
ของจอร์จอาร์มาติน
เขาเล่าไว้หรือว่าอันนี้มันเป็นหนังสือก่อนที่เขาจะไปทำหนังป่ะ
อันเป็นหนังสือก่อนที่เขาไปทำครับ
อ๋อโอเคโอเค
คือต้องเล่าก่อนนะว่าเล่มนี้มันคือเล่ม หนึ่งจุดสอง ครับซึ่งตอนแรกผมอ่ะเฮียมันมีกี่เล่มแล้ววะเฮียมันมี
ครับ จะซื้อสองเล่มเหรอ
หนึ่งจุดหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดหนึ่งมีแล้วหนึ่งจุดหนึ่งมีแล้ว
ก็เลยโทรให้คนที่บ้านมาดูว่าอ๋อมี หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วได้ซื้อ หนึ่งจุดสองถูกนะครับผมโอเค
อ๋อ
ขอบคุณครับ
แล้วอันนี้เป็นฉบับภาษาอินเดียนะฮะ
ครับ
ใช่ครับเป็นภาษาอินเดีย
เอาไว้เอาไว้อ่าน
ไม่กำลังจะมาแล้วด้วยนะ
กับ
อ่า
ซีซั่นอ่ะเดี๋ยวไปดูคาชา
อ่าซีซั่นใหม่
อีกไม่นานเดี๋ยว
ก่อน
สองพันยี่สิบสี่ ซัมเมอร์มาแล้วครับ
ข้างในนี้เป็นวุ้นแปลภาษานะต้องคิดก่อน
เดี๋ยวดู
นี่การ์ด
นี่มีการ์ดนี่การ์ดโคตรคนไทยเลย
<laughs> สุขสันต์ปีใหม่
โอ้โห
นี่นี่
มา
อ่า
จากเคนของขวัญชิ้นนี้เคนตั้งใจเลือกให้เฮียเพราะเป็นสิ่งที่เฮียชอบเฮียหลงไหลอ่านจบแล้วเล่าให้ฟังด้วยขอปีหน้าถ้าเฮียตั้งใจหรือหลงไหลในการจะทำอะไรขอให้ไม่ต้องกลัว
อ่า
เอ
มั่นใจในตัวเองลุกขึ้นสู้ไปให้ถึงที่ตั้งใจไว้ทางนี้ครอบครัวและทุกคนคอยสนับสนุนตรงนี้รักเสมอ
อ
Love you bro to Kacha
เอ๊ะ
เอ๋
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> หนูด้วย
อ่ะ
โอเค
โอเคต่อไปของ
ได้อ่านได้อ่านแน่นอนได้อ่านแน่นอนขอบคุณมากครับ
สวยสวยฮะสวยฮะสุดยอดสุดยอดโอเครายการก็จบกันไป
เอ
ไป้
ย
เนี่ยฮะ
นี่ฮะ
หนึ่งจุดสองให้ไปอ่านหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งเฮียจบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับจบแล้ว
อันนี้
อ่ะของคิวของคิว
อันนี้ของผมนะฮะเอาเป็นว่าเกริ่นให้ทั้งคู่เลยแล้วกันเพราะว่าต้องบอกว่าของขวัญเนี่ยมันเป็นธีมเดียวกัน
อ่ะ เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
ไอ้ลุ้นรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นเป็นธีมเดียวกัน
มีเตียง
นะฮะอ่ะส่งมอบ
ขอบคุณครับ
เหมือนโทรมาป่า
เหมือนซองพระป่าเลย
อ่าเหมือนซองผ้าป่าเหมือนกันเดี๋ยวจะอธิบายอ่านจดหมายก่อน
อืม
ว่ามัน
เอาละ
อ่า
คืออะไร
อันนี้คุณต้องอ่านได้ไหม
อ่านไม่ต้องไม่ต้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาไม่ของกูไม่ของกูไม่ของ
เอ้าของ
เย้
เป็นไง
Dear customer, thank you for choosing Yunori Onsen as a We are delighted for your booking as the following arrangements. Please note that the price of your treatment will be different due to the change of treatment price on first.
นั่นแหละฮะสรุปให้สั้นๆคือมันเป็น โปรแกรมออนเซ็นที่ผมจองให้เฮีย
วันไหนวะเนี่ยวัน
เฮ้ย
เออ
ไหนวะเนี่ย อันนี้อุ้ย
อยู่แถวๆนี้อยู่แถวๆนี้สาทรซอยสิบ
ใช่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 
อยู่ใกล้ๆครับ
มึงว่างปะเนี่ย
ถามไปแล้ว ไม่ไม่ไม่แต่มันเปลี่ยนได้ผมถามแล้ว
อ๋
อ๋อโอเค
ผม book ผม
อ
book วันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวถามเขาไปเลยว่าเปลี่ยนวันได้ไหมนะฮะ
เอ้ย
เอ
โอ้
อ
ขอบคุณ
ย
คิดว่าตอนแรกอะคิดว่าอยากจะซื้อของให้ตอนแรกอะจะมาอีกธีมหนึ่งจะมาเป็นธีมลูกก็คือ
มาก
อ่า
แบบมึงมีลูกทั้งคู่ไงหมายถึงว่านี่ก็ลูกแมวนี่ก็นี่ก็
ลูกแมวไอ้นั่น
อ๋อ
ลูกคน
ลูกคน <laughs> ก็เลยว่าจะซื้อแบบของแมวแต่ก็แบบเอ๊ะก็มันต้องซื้อให้เฮียไงเลยรู้สึกว่าเอ้ยของมันก็ซื้อกันได้แล้วอะไรอย่างนี้นะฮะก็เลยให้
ครับ ครับ อืม
อ่ะแล้ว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 นี่อะไรครับเนี่ย
เป็นอะไรอย่างนี้มากกว่า อ่าอันนี้ต้องให้ตังค์ไปเพราะยังไม่ได้จ่าย
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวหาว่าจองให้อย่างเดียว
โอเคได้
<laughs> เดี๋ยวหาว่าจองให้อย่างเดียว
อ๋อ ไอ้สัตว์คือจองไว้แล้วแต่ต้องเงินไปจ่ายด้วย
ใช่ใช่ต้องไปจ่ายที่นู่นมันเขาไม่ให้จ่ายออนไลน์
อ๋อ
โอเค
<laughs> นะฮะประมาณนี้ประมาณ นี้ครับประมาณ
thank you ตี thank you thank you
นี้ครับผม
โอ้
จะได้ไปผ่อนคลายไง
เก๋ไก่เก๋ไก่
เฮ้ย เหี้ยล้ำจัด
น้องจองคอร์สลงอ่าง
ไม่ออนเซนออนเซนออนเซน
อ๋อ
ลงอ่างนั้นคอร์สของเกียนเดี๋ยวรอกัน
ของเคน
ไอ้เหี้ย หางานให้เนี่ย
เอ๊ะอุ้ยการ์ด
กาตกกาตก
อยากอ่านการ์ด
อ่า
อันนี้อ่านการ์ดนะ โอ้โห
ไอสัตว์รู้เลย
เก๋
โทษนะครับลายมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คิดว่าของชิ้นนี้น่าจะเหมาะกับเฮีย เฮีย เฮียดีอย่าลืมไปใช้นะปีนี้อาจจะเป็นปีที่เหนื่อยของเฮียแต่
แต่อ่านไม่ออก แป๊บนึงนะกูขอกูกูขอกูขอพูดอะไรกับไอ้นี่หน่อยได้ไหม
อ่า
กระดาษกระดาษ
คือวันนั้นวันนั้น
กระดาษ
ตอนที่เขียนอะตอนที่เขียนอะไอ้เขียนมันเอาปากกามาให้แล้วมันบอกว่าปากกามึงอย่าเอามือปื้ดนะถ้ามือปื้ดอะมันจะไปหมดเลยมันจะเละมันจะเละกูเขียนอย่างเงี้ย
มันเละมันเละมันเละ
แล้วปกติก็เขี่ยอยู่แล้ว นะฮะอันไหนอ่านไม่ออกบอกเดี๋ยวอ่านให้ไหน
ของเฮียแค่
ชิบหายแล้ว
นี่อะไรมือมึงจริงป่ะเนี่ย
อ๋อแต่ก็สู้ๆ
อ่า
อ๋อ
อ่า
อ่า
แต่ก็สู้สู้ มึงเก่งอยู่แล้วแค่นี้สบายสบายปีหน้าขอให้เฮีย ขอให้เป็นปีที่ดีของเฮีย
ครับผม
จะทำอะไรอย่าลืมว่ามีเคนคิวเจเสมอน้องเล็กคนกลาง
ครับผมเฮ้ย
น่ารักมาก
อ่า
จบไปหนึ่ง
น่ารักมากจบไปหนึ่ง
แล้วใครต่อไปใคร
ขอบคุณมากขอบคุณมากต่อไปต้อง
เดี๋ยวเคนเคนต้องได้รับเคนต้องได้รับเคนต้องได้รับ
อ่ะเขียนต้องนะครับอ่ะเฮียเปิดก่อนเฮียเปิดก่อนเลยว่าคิวเปิดไปแล้ว
เอาละเอาละ เอาละ กูรอโอ้ย
เฮ้ยโห
เฮียใหญ่เกินไปเนี่ยเฮ้ยเฮีย
เอาแล้ว
ชิบหายแล้ว
ดูจากทรงห่อเองด้วยนะ
<laughs> รู้ได้ไงวะ
เนี่ยดูเฮ้ยทุกคนอยากให้ดูนี่ดู ดูกล่องดิกล่องเป็นแบบลายการ์ตูนดิสนีย์อ่ะ
รู้เลยนะ
เออ
เออเอาเว้ยผม
รู้เลยนะว่าซื้อแถวนี้กล่องกระดาษห่อ
รู้เลยนะ
อันนี้ของเฮียก่อนใช่ไหมผมแกะเลยนะผมแกะเลยนะ
อ่าของเฮียก่อน
เฮ้ย อาจารย์ อันปากกา เฮ้ยมีขาเฮ้ยทุกคนให้ดู
เฮ้ย
แต่ก่อนผมว่ามีแอปปาก้าหลายตัวตัวนี้ขาแข็งด้วยคุณ
ขาแข็ง
ขาแข็งคืออะไรอ่ะ
มันมัน
มัน
มัน
ตั้งได้
ยืนได้เหรอ
ตั้งได้มันวาง
มัน มันวางเลยดูดิมันเหยียบ
อุ้ยโห
เฮ้ย
เป็นอัลปาก้าขาแข็งเลย
ทุกคนครับ
ขาแข็งลองตั้งตรงนี้ลองตั้งตรงนี้ลองตั้งตรงนี้
เฮ้ยเชี่ย เขาน่ารักเลย
น่ารักให้ดูขี้ขี่
ดูดิ ดูดิ เฮ้ยทุกคนเชี่ย
ที่เลือกอัลปาก้ามาเนี่ยเพราะว่าจำได้ว่าเหมือนแบบทั้ง Kent ทั้งตี้เนี่ยเคยแบบชอบ่อัลปาก้าแล้วก็เคยตั้งรูปดิสอัลปาก้าไว้แล้วเราก็
ใช
อ่า
เลยรู้สึกว่าแล้วตอนนี้เป็นเป็นครอบครัวใหญ่แล้วอ่ะแล้วมีน้องพีทมาด้วยอ่ะ
อ๋อ
นี่เห็นว่าดูขี้ขี่
เฮ้ยมันนั่งได้
ข้างในเป็นทองมั้ยเนี่ยมีซิปป่ะ
โอ้
ข้างในเปิดมาเป็นทองป่ะใส่ซองมา
ข้างในมันเป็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 นเหมือนเป็นไม้แบบ
เป็นไม้
นั่งได้เลยครับทุกคน
เ
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ออ
น่ารัก
อุ้ย
แข็งโป๊กเลยป่ะอ๋อมันแข็งแค่ตรงมันแข็งแค่ตรงนี้มันแข็งแค่ตรง
อ่ะลองดิเอา
เออตรง
ฐาน
เอาก็ต้อง
ฐาน
อ๋อ
นั่งไงเฮ้ย
อ่ะรู้รู้รู้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยน่ารัก
น่ารักเดี๋ยว
เฮ้ยทุกคน
เออ
นั่งเป็น prop ถ่ายรูป
นี่ทุกคนน่ารักมาก
เผื่อคีทได้ใช้
น่ารักน่ารักครับขอบคุณครับเฮีย
เป็น prop ถ่ายรูป
เอแล้วก็นี่การ์ดครับการ์ดนี้เฮียบอกว่าการ์ดเฮียวาดเองทำเองหมดเลย
อ๋อ เดี๋ยวขอนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ว้า
ดังก้งเลย
อ่ะไปสู้
นี่ครับทุกคนให้ดูครับ ไม่รู้ว่าเห็นป่ะนี่ด้านหลังเฮียวาดเองด้วย
นี
อ่าผมจะอ่านละ
่
มันต้องแบบว่าเอ้ยอ่านทำไมอ่านไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยก่อนเนี่ยเฮ้ยยาวเหรอ
ให้ดูทุกคนให้ดูก่อนว่าเฮียวาดเองจริงครับ
อุ้ยน่ารัก
ดูเป็นรูปอัลปาก้าด้วยน่ารักมากเลยครับ
ไหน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 
น่ารักจังเล
ดู ดูดูคิดด้วย
ย น่ารักจังเลย
ปีนี้เป็นพ่อคนแล้วนะเฮียดีใจด้วยนะเชื่อว่าเคนจะเป็นพ่อที่ได้แน่นอนขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วครอบครัวรักเสมอ
หมายถึงรุนแรง
โอ้โห
โอ้ย
love you bro
เย่เย่เย่
สุดยอดสุด
ร้องไห้
โอ
ยอด้
นี่ยังไงนะ
สุดยอด
เราก็เลยแบบเราเรารู้สึกว่าเราก็เลือกไอ้สิ่งที่ตัวเองถนัดอะลงมาใส่ไว้ในการ์ดอะ
น่ารัก
นี่น่ารักมากจริง
เรารู้สึกว่าเราอยากวาดให้
อยากได้เอาไปทำเป็นเสื้อ
เอา เฮ้ยน่ารักว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มาก
มา
เดี๋ยวผมวางไว้นี่
นี่ อาจจะมีเขาเรียกว่าคับคล้ายคับคามาแล้วเอ้ยเชี่ยธีมเดียวกับเฮียนี่คือยังไงวะ
เอาละ อ่า
เอาไปลองดูเอง
สิ่งเดียวกับเชี่ยแล้วมึงใส่กล่องลอบมาอย่างงี้เฮ้ยแต่ไม่ใช่
นะฮะ เออไม่เขาห่อให้ <laughs> กูไปซื้อที่ตลาดแล้วก็ขึ้นมาห่อล้อ
โอ้โห
เฮีย
<laughs> ไม่ก็ตอนแรกซื้อ
มึง ไอ้ไอ้มึงซื้อกระดาษกระดาษล็อบที่ไหนวะเฮียดูดิเดี๋ยวบัง
ก็ตอนแรกเขาบอกว่าของของราคาไม่เกินห้าร้อยกูไปตลาดมาสี่ร้อยกว่ากูไปห่ออีกร้อยหนึ่งไงห่อที่ร้อย
อ่าเดี๋ยววางไว้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยทุกคน ไอ้ตีมึงซื้อของนี้ได้ด้วยเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้เฮียนะมันเป็นไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่เครื่องนวดเครื่องนวด
มันคือ เฮ้ย เฮดมัสซาด
เออมันคือนวดได้หมดเลยทั้งหัวหัวไหล่อะไรเงี้ยกูเลยบอกมาธีมเดียวกันไงเป็นธีมนวดเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเจ๋งเจ๋งสัตว์ทุกคนดู
เป็นธีมนวด
ไอ้แล้วแล้วไอ้เนี่ยชอบแกดเจิตอยู่แล้ว
ทุกคนดู
เป็นธีมนวด
เฮ้ย ดีมากเลย
มันนวดได้หลายจุดเหมือนกันนะมันมีคู่มือบอกอยู่
มีคู่มือบอกอ่ะ
อืม
เฮ้ยดีจริงๆ
กูยังไม่ได้เปิดดูเหมือนกัน ว่ามีคู่มือ
การน้องการน้อง
เอาละเอาละไอ้เนี่ยแหละ
มาในมาในทีมนวดนะฮะ
เอาละ
ปีนี้ อ่านไม่ออกเหมือนเดิมนะกูเตือนก่อนเลย เฮ้ย
Merry Christmas หวังว่าจะชอบ หวังว่าชอบของที่ ของที่ให้
เออ
คือว่าใช่ไหมคิวว่า
คิวว่า
คิวว่าพี่เคนพี่ตี้น่าได้ใช้สองพันยี่สิบสี่นี้ขอให้เป็นปีที่ดี ของมึง
ของมึงอืมกูว่ากูน่าจะจำได้อยู่
ขอให้ลูก ขอให้ลูกโตมาแข็งแรงเลี้ยงง่าย ไว้เลี้ยงเลี้ยงง่าย ไว้จะกลับมาหาบ่อยๆ
เออ
น้องเล็กคนกลางโอ้ย
เดี๋ยวให้กล้องดูว่าอ่านง่ายอ่านยากจริงไหม
อ่านยากจริง
อ่านยากจริงเลยเหรอ
ไม่นี่นี่นี่แล้วทุกคนเห็นในบนขวาปะลองให้เขาดูบนขวาที่มันเป็นที่มันเป็นรูปหน้าคนน่ะ ที่มันเป็นรูปแบบคิ้วๆอ่ะเห็นปะ
อืม เฮ้
เออจริงๆมันคืออะไรรู้ปะจริงๆมันคือกูเขียนผิด
คือหมดไปแล้ว
อ๋อเลยเติมคิว
กูเขียนคำว่า Merry Christmas ผิดกูก็เลยลบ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 แล้วก็เติมตาแม่งเลยแล้วกันมันจะได้สวยๆครับ
โอ้ดี โอเคครับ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 โอ้
เย้ bro
เอาไปกุ๊กกักกุ๊กกักเอาแล้วมึง
เอาว่ะขอบคุณครับ
โทบาโลน เฮ้ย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 
เฮ้ย
ตายอย่างนั้นอ่ะ
มีเหมือนมีแบบเขาเรียกว่า
มีไซ
ไอเฮีย
อะไรนะ
ไซ
เกินกันเฮียเกินค่ะ
มี
อย่างที่เฮียบอกไว้อ่ะ
เฮียเกินกัน
มันอีกนิดเดียวเองมันจะเข้าล็อกละมันดันไม่เข้าล็อกพอเชลซีกูแพ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
แกะเลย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 
อันแน่ผมตีต่อตามก่อนเสมอ
อันนี้เฮ้ยละเอียด เอาละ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 
แน่เงาเงามาอะไรลูกเงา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 
อันเด้อ
มีเสื้อเหรอเอาว่ะยังไม่เห็นลายเขาก่อนนะขอยังไม่เห็นลายเลยมีเสื้อเหรอต้องใส่ละ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไหนดิ
โอ้โห
โอ้
ดูลาย โอ้โห
ติดอยู่นิดเดียว
โอ้เมื่อคืนแมนยูดันไม่ต้องใช้ปี๊บนะฮะโทษที
อ่าเฮ้ยเสื้อจังเก๋
เออแต่น่ารักว่ะ
เฮ้ยเสื้อเท่
เอาปิ๊บ
เสื้อโคตรน่ารัก
ว่ะ
ก็คืออย่างที่ รู้กันอยู่แล้วว่าทั้งบ้านเนี่ยดูฟุตบอลกันหมดเลยแล้ว
ครับผม
Kiw กับ Kent ชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วผมมาชอบเชล
อ่า
อ่า
ซีแล้วก็เรารู้สึกว่าวัฒนธรรมการล้อเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมัน
อ่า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 
มันอยู่คู่
มันอยู่คู่กับพวกเราอยู่แล้ว
ไอ้ตีเอาน้ำเงินมาทาเลยตอนเนี้ย
ใช่ โอ้ย
วันที่เราถ่ายเนี่ย
เผื่อไว้ไว้แบบวันไหนดูแล้วแบบบอลไม่เป็นใจ
กูใส่เสื้อตัวนี้ไปเลยออกจากบ้านเดี๋ยวกูคุมปี๊บไปด้วยเลยนมหัวนะฮะโอเค
หวัง
เอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ว่าจะชอบหวังว่าจะชอบ
ไอ้การ์ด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 
ครับขอบคุณครับ
อยู่ไหน
เอาละเอา
การอยู่นี่การอยู่นี่ อ่านพอเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย
โอ้ดูฝั่งนี้
ให้ดูให้ดูให้ดูทุกคน
เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารัก อ่ะ อ่านก่อน ดีใจที่ปีนี้ได้ให้ของขวัญอีกฮ่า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 ไปเรียน
ชอบเขาว่า
ไปเรียน ไปเรียนขอให้ทุกอย่างราบรื่นสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆรักเสมอขอบคุณครับ
เอ๊
แล้วตอนเขียนห้าห้าห้าคือแบบมันยังไม่เตะไง
อ๋อ ฮ่าฮ่านี่กะล้อกูเต็มที่เลย
เออกูกะว่าใส่ด้วยความมั่นใจเลย
แม่
ไม่ได้นะครับผม
โอ้เดี๋ยวเก็บไว้ใช้อาทิตย์หน้าแล้วกันเผื่อได้ใช้นะฮะ
อ่า
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮียขอบคุณครั้บ
เย
มาครับมาของผม นี่อ่านี่ของผมเอาวะ
มาโอ้ มาเป็นเล่มเป็นเป็นหนังสือมันกูแต่เล่มใหญ่กว่า
เอาแบบเปิดแบบเป็นคัมภีร์
โอ้
เป็นคัมภีร์ไอ้นี่
มามาขอบคุณครับ
ชมพูทวีป ก่อนเกินก่อนเห็นน่ะก็อย่างที่บอกว่าถ้าคิวเดาทางของเฮียแล้วคือมาสิ่งที่ เฮียชอบช่วงนี้อย่างเงี้ยผมก็เลยเอ๊ะช่วงนี้คิวมัน
เฮ้ยซื้อได้เหรอสิ่งที่กูชอบช่วงนี้
เฮ้ย
มันมายังไงวะ
มัน
นะครับแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่คิวรู้สึกเอ๊ะหลงไหลชอบช่วงนี้ก็เลยอ่ะให้ให้คิวดู
แพ็กเกจอะไรไหม
ลุกโอ้
เออ
สุดยอด โอ้โหเห็นไปพร้อมๆ
อ่ะ
อ่านี่
กันนะฮะนี่ ไปแกะต่อ
นี่
มันคือ
มันคือ
มันคือ paint by มัน
มันคืออะไรวะ
มันคือ paint by number อ่า
มันคือเหมือน
อ่าก็คือแบบที่ เราเอาสีไปแต้ม
set painting อะ
อ่าแต้มตามจุดแล้วก็จะออกมารูปนี่รูปผมเห็นนี่ก็เลยเอ๊ะ
อ๋อเอ้ยสวย
คือ คือเคยจริงอ่ะผมบอกว่าช่วงนี้คิวแบบเหมือนแบบชอบงานศิลปะ
ชอบงานศิลปะ
อ่
อ่า
เสพงานอาร์ต
า
ก็เสพงาน art
ผมก็แอ๊กแอ๊กทำเทพอย่างนั้นแหละเอายอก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 
โอ้ย กูเห็นกูเห็นลงไอจีบ่อยช่วงนี้มีแต่รูปภาพพวกงาน
ยอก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 
art
นะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในแรกกูคิดว่าเป็นวัดไทยเพื่อนโอ้ยคิวจะให้คิวนึกถึงแบบความเป็นไทยมันมีรูปอื่นไหม นะครับผม
แม่รู้เลยนะว่าของขวัญมึงนี่ธีม บี ทู เอส ถูกไหม
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ วันนั้นไป
เวลาไม่จำกัด
ธีม บี ทู เอส
ไปไหนได้ไม่ไกล
เราตีมอะไร
กูธีมล็อกไงตอนแรกจะเป็นธีมล็อกแล้วแต่มันได้นวดก่อน
ตีมปี
รู้เลยสไตล์
เจ็ดท้องนั่ง
ว้
นี่
นี่
าว
เอ
เป็นเฟรม
อ
อุ้ยด้านนี้เป็นอย่างนี้เลยตีเป็นแบบ
ไม้เลย
ใช่ใช่มันจะเป็นแบบเลขมาเลยปะ
เป็นเลขหมดเลย
เป็นเลขเป็นจุดๆมาเลย
แล้วก็แบบเขาสอนผสมสีด้วยแล้วแบบสีมันจะได้ออกมาตรงกัน อ่าเอาไว้วาด
โอ้
เอ้ยสวย
โห
เออไม่วาดแล้วรูปนี้ก็สวยดีนะ
เอ้ย
อ๋อเป็นแบบเป็นแบบเป็น
ต้องวาดก่อน
pop art เอาเป็น
เออเออเป็นสวยดี
เป็นลายเส้นดีนะครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
เอ
ครับ
อ่า
มึงรู้ว่าทุกที่กูได้จดหมายนี้มาแบบไอ้จดไอ้ซองจดหมายนี้กูทิ้งเลยเพราะว่าคนเดี๋ยวเราก็แกะ โอ้โห
วัด
ตีมวัดไทยเหรอ
วัดไทย
เออใช่ทีมทีมเดียวกัน
ตีมวัดไทย ตีมวัดไทย
ทีมเดียวกัน
นะฮะ
ไม่เคยยิงไม่ได้หรอกคือเราอ่ะอยากเห็นว่าเอ๊ะโหเราจะซื้อไอ้นี่ไง
ส่งความปรารถนาดีและ
เอ้
เฮ้ยไม่ใช่
ยเอาคนละคน
อวยพร
อันบน เขาไม่อ่านอะไรที่เขาพิมพ์มา
ของชิ้นนี้เห็นว่ามึงชอบมึงพูดอยู่เสมอกูเลยอยากให้สร้างผลงานของตัวเอง
อ่า
เย
เห็น
้
เห็นซื้ออ๋อ เห็นซื้อผลงานคนอื่นกูอยากเห็นผลงานมึง
เอ้ย เอ้ย
เหมือนกับการไปเรียนต่อกูอยากให้มึงอิสระสร้างสิ่งที่มึงอยากทำทำ
อ่า
เอ้ย
สร้างใช่ไหมสร้างสิ่งที่มึง
เฮ้ย
อ่า
อยากทำ
ดี
หรือจะ หรือตั้งใจจะทำกูคิดว่ามึงทำให้มันออกมาได้ดี
เฮ้ย
ตรงนี้ทุกคนและอ๋อนี่เองปากกาที่มึงบอก
แล้วเขา ใช่กู
รอยปืดอะนะ
มึงเห็นรอยปื้นไหมน่ะกูกูเจอแล้วกูเลยเล่าต่อ
และครอบครัว
อ่า
จะคอย support และดูงานศิลปะของมึงอยู่เสมอ
เอ้
มึงเก่งขอบคุณ
เอ้
ย
ครับ
ย นี่ฮะนี่ฮะ
โอเค
Brothers to brothers.
จบลงไปแล้วครับทุกคนโอ้โห
จบลงไปแล้วครับ
เป็นไงบ้างนะครับทุกคนยังไงใครรู้สึกยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับหรือว่าจะพูดคุยกันนะ
ครับผม
ใช่ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขที่ได้ดูคลิปพวกเราแลกของขวัญเนาะ
ครับผม ครับผมเนี่ยครับผมก็คันยิงอ่ะผมก็อยากให้เราแบบว่าคันยิงใครดูคลิปเรามีในครอบครัวมีพี่น้องอะไร
อืม ครับ
หาเวลาร่วมกันเล็กน้อยซื้อของเล็กน้อยให้กันนะครับมันเหมือนเป็นการแบ่งปันความสุขให้
ครับ
ใช
ซึ่งกันและกันนะครับผมโอ้
่
อ่า
โหนะ
งั้นเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะถือโอกาส Christmas ไปเลยไหมก็
ใช่
ครับ
อวยพรอวยพรคนดูของเราไปเลยละกันนะครับ
ใช่ครับ
นะครับผม
ก็ขอให้ทุกคนเขาเรียกว่าสุขภาพร่างกายแล้วกันช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะ
ใช่
ครับ
มากมายก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะครับแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดี
ใช่ครับ
อ่า
อืม
ๆอยู่กับเราไปนานๆดูช่องเราไปนานๆนะฮะ
ใช่ แล้วครับ
ก็เหมือนกันครับอย่างเรื่องสุขภาพเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตนะครับอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีอิสระนะครับผมมีชีวิตเดียวใช้ซะ
ครับ
อ่าเฮีย
Merry Christmas ครับ
คงไหมล่ะเฮีย
เฮ้ยคมกริบ
ปิดที่ปิดอย่างนี้
ไม่มีใครพูดเลยนะว่า Merry Christmas อ่ะ
เออผมต้องรอเขานะ
เออ
นะครับผมก็ขอบ ไปต่อไม่เป็นเลย นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามคลิปพวกเราจนถึงตอนนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามคลิปพวกเราจนถึงตอนนี้นะครับถ้าเราทั้งสามคนทำอะไรผิดพลาดไปต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับผม
นะครับผมยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า Happy New Year ครับ
เฮ้ย
Merry Christmas ครับผม
บ๊าย
บ๊าย
เจอกันครับผม
บาย
บาย Merry Christmas
Merry Christmas.